สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานนะคะสำหรับการคั้นน้ำอ้อยของเราเพราะว่าอะไรคะ
ไม่มีเวลา
เพราะว่าตอนนี้นะคะทางไร่เรากำลังปรับปรุงดินนะคะกำลังปรับปรุงดิน เพราะว่าเราปลูกอ้อยมานานค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนพืชนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอมีอ้อยที่สำหรับคั้นเองนะคะ คั้นเองเท่านั้นนะคะ ไม่มีแบ่งปันนะคะ ไม่มีแบ่งปันอ้อยไปคั้นนะคะ เพราะว่ากำลังเปลี่ยนพืชปรับปรุงดินค่ะ แต่ก็มีปลูกพันธุ์ไว้นะคะ เพื่อที่จะขยายต่อนะคะ ส่วนอันนี้ที่เห็นคือเป็นพันธุ์ศรีสำโรง1นะคะ ที่เราจะใช้คั้นน้ำในวันนี้นะคะ ทุกคนเบิงพี่น้องเบิง นี่ใส่กีวีปอกนะคะ ใส่กีวีปอก แล้วก็ เอาถุงห้องมือ แต่ทุกคนเบิง นี่คือฝุ่นเขม่านะคะ ที่อยู่กับอ้อยแต่บางคนเพิ่นกะ บ่คั้นเนาะโอ้บ่แม่นบ่คั้นบ่ล้างเนาะแต่สำหรับเฮาคือล้างนะคะ พี่น้องปอกเราก็เอาไปล้าง ล้างเราก็กรองอีกหลายสั้นนะคะ อันนี้ใส่มีดกีวีอ้อยศรีสำโรงหนึ่งมันจะเป็นป่องๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ กระบอกขูดใส่ดีบ่ก็ใส่ได้ค่ะ นี่คือใส่กระบอกขูดขูดไว้ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปล้างทำความสะอาดอีกเทียนึงนะคะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดอีกเทียนึงก่อนสิเอาไปคั้นนะคะ การคั้นของเขาก็ใส่ผ้ากรองนะคะ พี่น้องใส่ผ้ากรองอีก10กว่าสั้นนะคะ รับรองว่าน้ำอ้อยของเขาสะอาดบ่เป็นตะกอนนะคะ ล้างก็ต้องล้างให้สะอาดพร้อมค่ะ พี่น้องฝุ่นเขม่าแบบนี้ต้องออกเบิดนะคะ สังเกตเบิ่งเลยว่าถ้าน้ำอ้อยบ่สะอาดให้พี่น้องยกก้นขวดเบิ่งได้เลย ถ้าข้ามคืนยังเสียเวลาซื้อไปกินนะคะ หรือว่าตั้งไว้แค่5 นาที10 นาทีก้นขวดก็จะเปลี่ยนเป็น ฝุ่นดำๆแบบนี้อยู่ก้นขวดถ้าน้ำอ้อยสกปรกนะคะ แต่ถ้าน้ำอ้อยสะอาดอาจจะบ่เป็นตะกอนก็จะเป็นตะกอนก็แค่ตะกอนที่เป็น ตะกอนของน้ำอ้อยสดเท่านั้นนะคะ
ไม่เรียกตะกอนเขาเรียกว่าใย
ตะกอนของผลไม้สด ฮะ
คราบใยอาหาร
คราบใยของอ้อยอย่างเงี้ยเหรอเหมือนน้ำส้มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แมนคือกันเลย
บ่เอิ้นว่าตะกอน ว่าสั้นค่ะพี่น้องเพิ่นว่าบ่เอิ้นว่าตะกอน จะเป็นใยของผลไม้ใยของพืชสดเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ใต้ก้นขวดถ้าน้ำอ้อยสะอาดนะคะ ประมาณนี้นี่ขูด อ้อย ศรีสำโรง1ค่ะ หน้าบ้านค่ะ พี่น้องอยู่หน้าบ้าน นี่ก็เฮ็ดส่งออเดอร์เพิ่นค่ะ มันฮ้อนแล้วพี่น้อง น้ำอ้อยขายดีแท้ๆ ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดมีอ้อยนะคะ ฮ้อนสุดๆ ชัยภูมิตอนนี้ 39 องศา 37 ถึง 39 องศาค่ะ ฮ้อนคัก
วิธีการล้างหรือว่าขั้นตอนการล้างกันนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้ก็คือเฮากำลังล้างนะคะ แล้วก็เอาอ้อยที่ล้างเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องมาใส่เข่งไว้นะคะ เพื่อให้อ้อยสะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนสิเอาไปคั้นค่ะ สังเกตได้ว่าฝุ่นนะคะ ที่เกาะอยู่ตามลำอ้อยก็จะหายไป เพราะว่าเฮาล้างเนาะค่ะพี่น้อง อ้อยสะเด็ดน้ำดีแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการคั้นค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องคั้นของเฮาค่ะพี่น้อง ที่ใช้มาแล้วประมาณ 3 ปีนะคะ ไม่ใช่เครื่องตระกูล F นะคะ เครื่องนี้ไม่แน่ใจว่านำเข้ามาจากประเทศไหน แต่ถามว่าคั้นดีบ่สำหรับเฮา คั้นดีค่ะ แล้วก็ราคาบ่สูงนะคะ แล้วเฮาใช้อ้อยเฮาเองค่ะพี่น้อง ก็คือบ่ต้องแห้งหลายก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นอ้อยเจ้าของเนาะค่ะ แล้วก็เครื่องมีความปลอดภัย เครื่องเล็กไม่หนักมากค่ะ ยกคนเดียวได้นะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ แต่ถ้าสำหรับเราเราก็ยกไม่ไหวนะคะทุกคน นี้เป็นเครื่องแบบใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเด้อพี่น้อง นี่คือสติกเกอร์เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่อง หม่องช่องใส่อ้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมือเฮาบ่สามารถสิเข้าไปได้นะคะ กะเพื่อความปลอดภัยของเฮาพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ใดที่ลอกสติกเกอร์ออก คือมันชอบเป็นคราบน้ำนะคะพี่น้อง เช็ดแล้วมันก็เป็นคือเก่า ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีนะคะ เพราะตอนมันแห้งมันก็เป็นคราบน้ำเกาะแหมค่ะพี่น้องค่ะ งงมากคือกันค่ะ ถ้าพี่น้องมีวิธีเช็ดคราบน้ำที่มันเกาะตามเครื่องออกได้ก็บอกแหน่เด้อค่ะ คอมเมนต์บอกแหน่ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีน้ำอ้อยค่ะ แล้วก็เป็นถังฮองนะคะ เฮาใส่ผ้ากรองประมาณ 10 กว่าชั้นนะคะพี่น้อง น้ำอ้อยเฮาก็จะสีสวย เพราะว่าสวยมาจากสายพันธุ์อยู่แล้วนะคะ สำหรับศรีสำโรง1 ก็จะสีสวยนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือสีน้ำอ้อยที่ได้นะคะพี่น้องเนี่ย งามอีหลีค่ะพี่น้อง งามอีหลีนะคะ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เด้อ